สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการกับแกล้มขี้เหล้านะครับมื้อนี้ เชฟโอมมีวัตถุดิบคือว่า ได้เยี่ยนมาครับ ฝนตกครับมื้อนี้ไปตัดหญ้าคะน้า มันลอยอยู่ข้างไอ้คะน้าแม่ผมก็เลย จับเอาซะ ได้เยี่ยนมาตัวหนึงครับ
เซียนเมนูหยัง
ก็เลยได้โอ้ยเฮ็ดกับแกล้ม อ่อมเอียนครับ สำหรับมื้อนี้ก็มี น้องมอดนะครับ มาเตรียมวัตถุดิบให้นะครับ มอด แล้วเหรอวะเนาะ มีวัตถุดิบอย่างแนวของเฮานะ
ครับผม วันนี้มื้อนี้วะครับ
นำเสนอท่านผู้ชมให้แหน่
โอ้นี่ด้วยครับนี่เครื่องแกง
เออ
มีพริกตะไคร้กระเทียมนี่โขกด้วยครับหอมหอมคักอีหลีเอียน
วัตถุดิบ
มะเขือเปราะผักสไลด์
มาครับขั้นตอนแรกเขาก็วัตถุดิบคือปลาไหลนะครับลงหม้อเลย เครื่องครับที่ตำไว้เนาะ ลงเลย ปรุงรสเลย
หยังนี่น้ำตาลบ่
ไม่ได้ปรุงรสดอกโอ้อัน มันจะ คือน้ำตาลคล้ายๆน้ำตาลนะจักอีหยังนะว่า น้ำปลาแดกครับ
ปลาแดก
จักหน่อยนะ คนแล้วก่อนมานี่ หลังจากที่เขาใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ เขาก็นำไปขั่วนะครับบัดนี้ นะครับเบิ่งได้ ขั่วมันแหมๆนะ หมดได้ที่แล้ว ขั่วแห้งๆให้ มันหอมเครื่องหอมหยังน่ะเขาก็เติมน้ำนะครับบัดนี้ เติมจักหน่อย ใส่บะเขือถิ่มไปเลยครับบัดนี้
โอ้หลังจากเขาเติมน้ำแล้วก็ใส่มะเขือเลยบ่
เนี่ย ใส่ถิ่มไปเลย หลังจากเขาใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับบะเขือลงไปเนาะถ่ายมันสุกก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ หลังจากเอ้ยเอียนเฮาก็สุกแล้ว บะเขือก็สุกแล้วนะครับบัดนี้ ใส่ผักครับ
ผักหยังน่ะ
บึบจักเขาห้องมาพักหยัง
เอา
เขาห้องมาพักหยังวะบ่รู้ครับอีหลีครับ
กูสิบ่เบื่อบ่บักนี่มึงคือใส่ตัวทีบแท้
ใบ มันเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าใส่ออมใส่หยังนี่แซ่บครับ
เออจักผักหยัง
แล้วก็ผักสไลด์ครับ
ผักสะไล
ผักสไลด์สไลด์
อันนี้คือใบมะระขี้นก
แม่น
แต่ว่าอันใส่เมื่อกี้นะบ่ฮู้จัก
บ่
โอ้ยบักเสียบมึงสิเบื่อกูอยู่บ่เนี่ย
เอ้ย โอ้ย โอ้ยมันติดอยู่ใน อันนี้นะครับผู้ใดฮู้จักก็ บอกเชฟเนี่ยว่ามันชื่อผักหยังนะครับนะ
เสียบหูจักอยู่
เห็นใบเห็นหยังอยู่
เสียบหูจักอยู่แต่ตอนนี้เสียบได้ทีแล้วก็เลยบ่ฮู้จัก
ข้าวคั่วด้วยครับอันนี้ มันหอมๆ
โอ้เป็นตาเสียบแต่ว่าเสียบ หอมเด้ เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ชิม ตากล้องชิมดีกว่านะ
เอาซะมา
ให้ตากล้องชิมเลย
นี่ครับโอ้ยเสียเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ชิมนะครับ
เออหายตรวจๆเลย เพียงใด ขาดหยังบ่
บ่
บ่ขาดหยังบ่
พอดีเลย
นัวบ่
นัวนัวนัว
ขมไปลอยจักหน่อยบ่ขมผักสะไลบ่
แม่น ขมผักสะไลจักหน่อย
เฮ้ย อันสั่นก็สิเอาเลยเด้นี่
ได้ เอาเลย
เฮ้ย ใส่หอมนะครับ ใบมะกรูดเนาะครับ ให้น้องเก็บมาหันไหมเลยอ๋อครับ สำหรับมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เมนูอ่อมเอี่ยนนะครับ
โอ้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ต่อไปก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หน้าตาเมนูเป็นจังซี่เนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่อมเอี่ยนนะครับ มื้อนี้ในกับแกล้มขี้เหล้านะ ซิมตัวครับบัดนี้ ถ่าอยู่หยัง มาไหม มอด มอด
เมียว โอ้ย ข้าว แล้วแล้ว
เดี๋ยวนะ
ปาด คักเกินพี่น้อง
บ่เคยผิดหวังนะเฮ็ด
หอม คักสุดยอด อือหือ
ขาด
เสียบคันให้ได้สีมันข้าวไว้ครับเนี่ย
ข้าวเดียวเบิดบ่
ข้าวเดียวเบิดแล้วเนี่ย คักครับ
คันยังซั่นก็ผมก็ขอไปเสิร์ฟทีมงาน สำหรับนี้เฮาก็แล้วแล้วครับ เมนูอ่อมเอี่ยนเนาะครับ มื้อนี้ก็ โอ้ ซิมกันเนาะ ในการเนาะ
แซ่บ ขมอำลำ
แล้วก็มื้อนี้เชฟผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องกินกับนะครับ เฮาก็สำหรับมื้อนี้ก็ไปตัวเนาะมอเนาะ
จวดตัวนะ จวด
ไปเสิร์ฟทีมงานข้างหน้านะครับ แล้วมื้อนี้ก็ขอลานะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปครับ